ไปชมกันเลย ระบบอันนี้เป็นระบบบังคับมือนะครับ อ๋อสุดยอดมากเลย เดี๋ยวมันขึ้นระดับ ไว้นายเว้ยไว้นายรถนี่มันแรง เดี๋ยวผ่อนเครื่องให้ครับ อ้าว โอ้
ใช่หมดปลาจอม
คนขุดในหอบครับส่วนผมก็ ชิวๆ ไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น115เจ้าพลังอัพ150 DI นะครับ วาล์วเป็นวาล์วโต แคมเดิม เครื่องเกานาสปริงวาล์ว ลูกปั๊ม เบี้ยว อันนี้นะครับจุงมาเลยออก ก็ไม่แรงครับสเต็ปโรงสีอะครับไม่ใช่สเต็ปสุโลมนะ สู้บ้านสี่แยกไม่ได้หรอก ของเขาทำหมดเป็น 40,000 อันนี้สเต็ป 2,000 คิดดู สเต็ปโรงสีก็จะดังหน่อยนะ จะเครื่องจะดังหน่อยนะครับสเต็ปโรงสี อันนี้ก็สเต็ปมันเครื่องออก
เนี่ยรีวิวรถอีก
ตัดมาดูไอ้นี่
คนในทำงานอยู่เลย
อันนี้ก็จะเป็นหัว
พนักงานใหม่
น้องวัวนะครับ
เฮ้ย พนักงานใหม่พนักงานใหม่
มองนู้นยังไม่เต็มเลยนะ
โอ้นี่ถ้าใคร โสดก็จีบคนนี้ได้นะครับ
ว่างครับ
ไอ้นี่ตอนมืดแต่งตัวทรงเอตอนเช้าขุนที่
นั่งช้อนขนไก่
คนจับ
ว้าวทำไมทำงานผมจะมาแต่ซื้อล่ะ
ก็ ส่วนผมไม่ต้องมองนะผมสักรักอยู่แล้ว
ไปฟัง เฮ้ย
นี่ก็หมดไปแล้วนะครับ2 คันคุณเอ็มลาจอยขึ้นไปแล้ว ในเรือจะรถผมเรือรถพ่อน้องมิกไข่ไก่สดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูพ่อน้องมิกไข่ไก่สดนะครับ พ่อน้องจรวดไม่อยู่ครับพ่อน้องจรวดไปทำงานเงียบเลยทีนี้ พ่อน้องจรวดไปทำงานสระบุรี อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 95 อัพ 155 นะครับ เดินหอบทึบๆๆเลย มันสเต็ปนี้ก็ เจอได้ครับ วาล์วโตโมเต็ม โอ้ นี่ก็แรงมากครับ
ต้องขับแรงกว่านะ
งบคันนี้หมดประมาณ 40,000 กว่าครับอัพ155
เย้
สเต็ปรองสีครับมันจะโรโรนิดหน่อย นี่เราตัดมาดู155ออกแบบสุดยอดมากเลย น้ำมันเครื่องจะเยิ้มนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่ดูแล แต่เรื่องเสียงเรื่องความแรงเนี่ยต้องยกให้เขาครับพ่อน้องมิกไข่ไก่สด อ๋อตัดมาที่คุณเอ็มครับ
ชิวๆครับชิวๆ
ยูทูบเบอร์มาขุดขี้
ครับ
โอ้
เอาทุกอย่างครับเอาทุกอย่างก็
ดูข้างหลังในนั่น
ให้
มา
อะไร
น้องคุณกูขาดแล้ว
ไอมีงานติดต่อได้ครับเอาทุกงานแต่เดี๋ยวนิดหน่อยเดี๋ยวฝั่งโน้นไม่พอ
ใช่ งานคือเงินครับ ทุกงานจบที่เอ็มคนล่าฝัน
โอ้โห
โอ้
ขนฟางขุดที่ ถอนมัน
ใช่ เอาทุกอย่างครับ
ต่อมา อยาก
เดี๋ยวก็ ขุดเคเสร็จก็
นี่เจ้าของไม่ต้องไปลำบาก เก็บดอกทีหลังนะครับไม่ได้มากองไม่ให้นะครับคือเราทำไม่เสร็จเลยนะครับก็แบบนี้นะ
ใช่ครับ ทีเดียวครับ
ไว้ เจ้าของนามาไถแล้วก็ปั่นแล้วมันก็กระจายกันเองนะครับ
อ๋อไอ้นี่มันจะเงาะดุงผมไม่กลัวหรอก โอ้ผมลืมมัวแต่มองรถฝั่งนู้น อันนี้ก็จะปินะครับ ใส่วันนี้เต็มกราฟ แต่งตัวมาขุดขี้ผมนึกว่าแต่จะไปเดินห้างนะเนี่ยใส่ผ้าใบกางเกงยีน เสื้อกันหนาวเป็นไง โคตรตึงโคตรตึงคนนี้ พอน้องเมฆนี่ก็ขับรถแรงเหลือเกินไม่ดูคนขุดเลย นี่ไม่ต้องเร่งเครื่องมากครับเดินหอบชิวๆเร่งเครื่องนิดเดียวก็เดินหอบไปของมันละ สียงสีแยกก็เจอได้ครับกับคันนี้ไม่อยากจะโม้ ไอเสียเจแม่เอาจะสู้ พ่อน้องไม่ไข่ไก่สด ดูเขาขับรถเด็กเป๊ะมากๆ
แอบหน่อยแอบหน่อย แอบอีกแอบอีก
ผมเดินไม่ทันรถละเหนื่อย ผมว่ารถนี้ไปเร็วกว่าคนขุดอีกนะ เดินหอบไปชิวๆเลยไม่ต้องเร่งเครื่องมาก โอ้ ผมอุตส่าห์ถ่ายคลิปให้คุณโยนขี้ใส่ผมแล้วอ่ะ โอ้บางคนขาดไอสัตว์ ข้างหลัง
ถ้ากูถอยบอก
ขาดไอตอนมึงรุระบาลงแรงๆแหละมันหนีบไงมันหุบ โอ้ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ก็ ไปพักเที่ยงกินข้าวก่อนก็ค่อยลุยงานต่อนะครับ บัญชีราบข้างทางครับพี่น้อง
ครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ จบข่าวนะครับวันนี้ก็มาขึ้นประมาณ2 ชั่วโมงนะครับมา3คันนะครับก็เดี๋ยว ไปเอาอีกนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ